ถ่ายเลยไหม
ถ่ายแล้ว ถ่ายไว้แล้ว
วัดปราสาท งานวัดปราสาท วัดปราสาทนี่ไม่ค่อยจัดนะ ส่วนมากแบบไม่ค่อยจัดงาน 10 วันนะ ตั้งแต่มาเรามาอยู่นี่ไม่เคยเห็นจัดเลยนะงาน 10 วัน นอกจากจัดปีนี้ จอดไหนเนี่ย
ทำไปจอด แลกแบงค์อยู่ด้านในเลยค่ะคุณพี่จ๋า แลกแบงค์ตั้งแต่ 9 โมงเช้า ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ 9 โมงเย็น ที่ อปพร นะ ดูแลอำนวยความสะดวกที่หน้าโรงเรียนของพวกเรา เพื่อที่อำนวยความสะดวกให้กับรถ การจราจรการสัญจร เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าที่เข้าทางนะครับ รถราที่เข้าทางที่กว่านี้นะครับ นะ ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอขอบคุณทุกท่าน นะ เป็นป้าย เป็นกองอำนวยการที่ติดกับองค์พระเลยนะครับ สำหรับแลกเหรียญของพวกเรา พ่อค้าแม่ขายนะ พ่อค้าแม่ขายนำของมาลงแล้ว ลงเสร็จเขาให้เอารถ นำรถท่านไปจอดไว้ในที่ที่ทางวัดได้ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่อีกคันหนึ่งนะครับ อย่าจอด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานวัดปราสาทนะครับ
เพราะว่าเวลารถจะออก
ปีนี้เป็นปีแรกที่จัดใหญ่ที่สุดนะครับ
กระเพาะปลาแท้ สูตรโต๊ะจีน ส.สรันพัฒน์
โภชนา ค่อยมาซื้อ
ให้สำหรับปิดทองเฉพาะ สำหรับปิดทองเฉพาะช่อฟ้าของพวกเรา โค้ดใหญ่ก็ได้ สแกนที่ตู้นะครับ ให้พวกเราทุกคน ให้พวกเราทุกท่านได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ ได้ร่วมกันปิดทอง
วัดปราสาทคนเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน
ปิดทองช่อฟ้า
คนเดินแน่นนะทุกคน
ช่อฟ้าเพื่อที่จะประกอบพิธียกช่อฟ้าเป็นยังไงเอ่ย รถมีรถยนต์ รถไหนเอ่ย สาท่านเจ้าของรถ ท่านเจ้าของรถ
คนเยอะแยะเลยนะทุกคน ฝั่งโน้นจะเป็นสวนสนุก เป็นกะเพรานะทุกคน กะเพรา กะละแมทำสดๆ เลยนะทุกคน กะละแม หมึกร้านนี้ขายดีนะทุกคน บอกเลยน้ำจิ้มอร่อยมาก
ในส่วนของกระดิ่ง ในส่วนของกระดิ่งตอนนี้นะ ตั้งดีๆ ตั้งไว้เฉยๆ เราไม่ได้ยกมา ไม่ได้มาเต้น ไม่ได้มาเขย่านะ เขาก็ไม่รู้ เขานึกว่าชามกาไก่มาจากจังหวัดลำปางนะ แต่จริงๆ แล้วนะ จริงๆ แล้วเป็นเสียงอันน่าฟังนะ ก็เชิญชวนทุกคน เชิญชวนทุกท่านนะครับ บูชากระดิ่งนะ วันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยในการที่ทำบุญ ในการบูชากระดิ่ง ในการที่ติดกระดิ่งขอพรนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านไปที่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศเมียนมา โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นที่พระธาตุอินแขวนนะ สิ่งแรกที่ทุกคนที่ไปขอพร
ผัดไทยร้านนี้น่ากินนะ 50 บาท 30 50
ในบริเวณด้าน
มาดามซื้อน้ำลำไยกันนะครับ
ทุกคนทุกท่าน
หล่นวะ
รู้สึกกังวลใช่ไหม ต้องมากุญแจหายกังวลเลยใช่ไหม แบบนี้ต้องมาบูชาดอกไม้แล้วสะเดาะเคราะห์ ท่านใดทำกุญแจหล่นหายมาติดต่อทางด้านนี้เลยนะครับ มาติดต่อทางด้านนี้เลยเนาะ ด้านหน้าพระอุโบสถนะ ผอ. อยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับ มาช่วยกัน มารับกุญแจ
ร้านค้ามีนะฝั่งโน้น
ทางโน้นเสียงดังฟังชัด
พาไปล้างค้าด้วยเหรอ
ใช่ ร้านค้าเต็มเลยฝั่งนี้
เออ
<laughs>
ตายแล้วไก่
เราจะไปหาอะไรกินนะทุกคน
อยู่ฝั่งนี้แน่เลยไปเดินหาอยู่ฝั่ง
เมื่อกี้เราไปหาซื้อไก่ทอดสไปซี่เราไม่เจอนะ ฝั่งโน้นจะเป็นร้านใหญ่นะทุกคน
ตรงนี้เป็นร้านใหญ่
หมึกย่าง เวทีอยู่ฝั่งนู้น สิงช้าสว่านนั้นใหญ่ก็มีนะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็นปลาโป่งนะครับทุกคน
อ้าวลุงครับผู้หญิง
มีหลากหลายนะครับ
ไม่ได้ให้เล่นฮะ แจกตัวใหญ่ เอาดูตัวอย่าง
ไวกิ้งก็มีนะทุกคน อันนี้คนแน่นเลยนะ ฝั่งของเล่นปิงโกก็มีนะทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่งานวัดปราสาทนะครับ
เป็นที่
เรามาเที่ยวงานนะครับ
ความน้อมของ
ไม่ได้มาขายของนะครับ
ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
รอบนี้ไม่ได้มาขายของนะทุกคน
ฉะนั้นในวัดปราสาท นะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านให้ท่านนั้น ได้บูชา
ดูนะทุกคนข้างบนสวยดี
ได้น้อมจิตน้อมใจไปสักการะขอศีลขอพร โดยเฉพาะ พระพุทธปราสาททองหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งหลายๆท่านก็มีจิตสักการะบูชา นะมา หน้าตัก9 นิ้วเนี่ย เป็น ทองเหลือง นะทองเหลืองแท้ นะ
อุ้ยอ่ะ
บูชาองค์ละ 10,000 บาททองเหลือง 3,000 บาท นะ แล้วก็3 นิ้ว กับเบื้อง600 บาท
เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันนะครับทุกคน
เป็นรูปถ่าย ใส่กรอบเรียบร้อยรูปละ500 บาทถ้าไม่ใส่กรอบรูปละ 100 บาท
อันนี้เป็น โบสถ์ดั้งเดิมเลยนะทุกคน
และมีวัตถุมงคล นะรุ่นอื่นๆนะรุ่นอื่นๆอีกหลายหลายรุ่นหลายหลายพิมพ์นะเราก็มาดู มาสอบถามมาดูกันได้นะมาดูกันได้ และในบริเวณวัดบริเวณเนื้อนาบุญ แห่งนี้กำลังรอสายทานศรัทธา เขาบอกว่าคนรักษาศีลอยากมีปัญญาต้องเจริญภาวนา นั้นเรามาแล้ว เรามาขนส่งองค์นิพพานไม่นานครันเกษมสันแสนสุขสิ้นทุกภัยนี่แหละท่านเราจะต้องมีขอเรียกว่ามีที่ตั้งประจำใจของเราก่อนทานคือที่ตั้งประจำใจ
โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ดั้งเดิมนะทุกคน
การที่เราได้เดินทางมาจากวัดจากบ้านมาถึงวัดเนี่ย
เอาละครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เนื้อนาบุญแห่งนี้
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้บังดิดด้วยนะครับ
กำลังรอท่านมาเก็บเกี่ยวเอาบุญ
ขอบคุณมากครับ นะครับวันนี้มาดามขับรถให้นะครับ คนขับรถประจำตัวของฉันนี่ ไป